กลัว กลัวเอ้ย ก็เกมมาเกมไม่เกม Free Fire ไม่ได้ตัดมาอีก คลิปอีกอันหนึ่งนะคะ เอ้ย เล่นเกมเราก็ได้ ว่า ฉันก็ใจร้อนเหมือนกันนะจ๊ะ อ้า ออกจากเกมเลย ไอ้ผีบ้า งั้นก็ไปเล่นเกม Roblox กันเลย ถ้าโหลดเกม Roblox แล้วนะ ก็จะต้อง ไม่ไม่ต้อง เข้าไปในเกมก่อน แล้วก็จะทำ เข้าไปที่คำว่าสมัคร เขียนภาษาอังกฤษ วันเกิด ถ้ามีภาษาไทยก็ไม่เป็นไร เนี่ยภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนะคะ เข้าไปได้เลยนะคะ มีหลายเกมใครบอกว่ามีแค่เกมเดียว ไม่ต้อง ไหนบอกว่ามีแค่เกมเดียวไง เกมหลายอันเลยเนี่ย ไม่ใช่ แต่ไม่มีที่ตั้งกล้องนี่แหละจะเล่นยังไงอะ เอา แม่ไม่อยู่บ้านแล้วว้าย ทำไงดี เล่นเกมนี้ไหม ทุกคนลองตัดสินใจว่า เราน่าจะให้เล่นเกมอะไร อันนี้เป็น part อีกอันหนึ่งนะคะ พอดีว่ากล้องเป็นอะไรก็ไม่รู้ ไปกันเลยเล่นเกมนี้ไหมนะ อยากหาคู่หูไปอีกเหมือนเดิม เข้าไปเกมนี้ดีกว่า ไปเล่นกันเลย